สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอความคิดเห็นของชาวลาว หลังจากที่ได้รู้ราคาตั๋วโดยสารรถไฟลาวจีน ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการและคมนาคม วันที่ 25 พฤศจิกายน 2564 เห็นชอบข้อเสนอของกรมการรถไฟและอนุมัติการใช้ราคาตั๋วชั่วคราว และราคาขนส่งทางรถไฟลาวจีน ในแต่ละระยะทางของเส้นทางรถไฟลาวจีน จากเมืองหลวงเวียงจันทน์สู่เมืองบ่อเต็น ค่าตั๋วถูกสุดอยู่ที่ 38,000 กีบ หรือประมาณ 118 บาท และแพงสุด 529,000 กีบ หรือประมาณ 1,645 บาท สำหรับตัวอย่างอัตราค่าโดยสารจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ บ่อเต็น ระยะทาง 406 กิโลเมตร ค่าตั๋วชั้น 1 ราคา 529,000 กีบ หรือประมาณ 1,645 บาท ค่าตั๋วชั้น 2 ราคา 333,000 กีบ หรือประมาณ 1,035 บาท และชั้นธรรมดา 238,000 กีบ หรือประมาณ 740 บาท สถานีนครหลวงเวียงจันทน์ วังเวียง ระยะทาง 123 กิโลเมตร ค่าตั๋วชั้น 1 ราคา 164,000 กีบ หรือประมาณ 510 บาท ตั๋วชั้น 2 ราคา 103,000 กีบ หรือประมาณ 320 บาท และชั้นธรรมดา 74,000 กีบ หรือประมาณ 230 บาท และจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ หลวงพระบาง ระยะทาง 239 กิโลเมตร ค่าตั๋วชั้น 1 ราคา 313,000 กีบ หรือประมาณ 973 บาท ตั๋วชั้น 2 ราคา 198,000 กีบ หรือประมาณ 615 บาท และชั้นธรรมดา 140,000 กีบ หรือประมาณ 435 บาท คราวนี้เรามาลองฟังความคิดเห็นของชาวลาวกันบ้าง หลังจากที่ทราบเรื่องนี้ว่าเขาแต่ละคนจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ แพงจริงเมื่อเทียบกับประเทศลาว คอมเมนต์ต่อมา แพงเกินไป ไม่เหมาะกับรายได้ของคนลาว คอมเมนต์ต่อมา ทุกอย่างที่ลาวต้องแพง ไม่แพงไม่ใช่ลาว คอมเมนต์ต่อมา แพงเกินไป คอมเมนต์ต่อมา เวียงจันทน์ โพนหงส์ 86,000 กีบ อยากขี่มอเตอร์ไซค์ให้ถึงบ้าน คอมเมนต์ต่อมา ค่ารถกลับบ้านแพงจริงๆ ที่อุดมไซ คอมเมนต์ต่อมา การนั่งชั้นธรรมดานั้นถูกกว่า และโดยส่วนตัวฉันคิดว่านั่งรถบัสดีกว่า คอมเมนต์ต่อมา เครื่องบินถูกกว่าอีก คอมเมนต์ต่อมา ใช่ มันแพงเกินไป คอมเมนต์ต่อมา ไม่ผิดคาด โคตรแพง คอมเมนต์ต่อมา เขาจะประชุมปรับราคาอีก เพราะเสียงจากพ่อแม่ประชาชนบอกว่ามันแพง คอมเมนต์ต่อมา ขี่เครื่องบินดีกว่า ไกลจากตัวเมือง ทั้งไปรับและส่ง นั่งเครื่องบินเข้าเมือง คอมเมนต์ต่อมา เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ราคาตั๋วรถไฟของเขา เราแพงเกินไป คอมเมนต์ต่อมา แพงเกินไปสำหรับประชาชน คอมเมนต์ต่อมา อ่านทำความเข้าใจให้ครบ มันคือราคาแพงใช่ไหม แถมราคาก็ไม่สมเหตุสมผล รู้หรือยังว่าเป็นเขตเศรษฐกิจ มีราคาชั้น 1 ราคาชั้น 2 และราคาปกติ คอมเมนต์ต่อมา ขึ้นรถเมล์ไม่แพงขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อมา ตั้งราคาไม่คิดถึงรายได้และเงินเดือนของประชาชนกันบ้าง คอมเมนต์ต่อมา ฮ่าฮ่า เอาสิ แพงจัง คอมเมนต์ต่อมา ชั้น 1 แพงจัง มันเร็วกว่าหรือยังไง คอมเมนต์ต่อมา แล้วแต่ความสะดวก คอมเมนต์ต่อมา ราคาชัดแล้วอย่างนี้ ทีแรกบอกว่าราคาโดยสารภายในจะไม่เกินแสนกีบ ว่าอย่างนั้น คอมเมนต์ต่อมา ฮ่าฮ่า ราคาแพง ไหนบอกราคาไม่ถึงแสน นี่แพงกว่ารถบัสเสียอีก คอมเมนต์ต่อมา เทียบกับเครื่องบิน มันไม่ดีพอที่จะไป ถ้าเทียบกับระยะทาง คอมเมนต์ต่อมา ว้าว ราคานี้คนไม่มีเงินด้วยซ้ำ คอมเมนต์ต่อมา ราคาไม่ใช่ปัญหาหลัก ระวังโควิด คอมเมนต์ต่อมา ราคาค่อนข้างจะแพง เวียงจันทน์บ่อเต็น 300,000 กว่ากีบ เท่าราคาเครื่องบิน นี่เป็นราคาเปิดตัวยังเป็นซะแบบนี้ ต่อไปคิดดู คอมเมนต์ต่อมา เปิดแรกๆ ราคาน่าจะถูก ใครๆก็ขี่ได้ เพราะช่วงนี้โควิด เศรษฐกิจไม่ดี คอมเมนต์ต่อมา ถ้าเป็นนักธุรกิจหรือคนมีเงินเยอะ ราคานี้เป็นเรื่องปกติ ถ้ามันประหยัดเวลาและการเดินทางที่ปลอดภัย คอมเมนต์ต่อมา 133,000 กีบต่อคน นั่งรถเมล์ดีกว่าเพื่อไปหาแม่ มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ ถ้าจะแพงขนาดนั้นนั่งรถเมล์ดีกว่า ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของคนลาวต่อประเด็นราคาตั๋วรถไฟลาวจีน ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ